ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีในนามศูนย์ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิวยี่สิบสี่นี้ทำการทดสอบสัญญาณวสิบหก เครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินประจำเวรเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครือข่ายท่านใดวยี่สิบเก้าไม่เร่งด่วนวศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเก้าเร่งด่วนวแปดทางวสิบสาม ศูนย์สี่สี่ แปดหกเก้า สองเก้าสามแจ้งเครือข่ายเกษตรสองวสามห้าวสิบหก ยี่สิบสี่นี้ วิเชษบ้านเดือเกษตรสองวสองวสิบหกบ้านเดือ บ้านเดือเกษตรสองวสองวสิบหกวหกแม่วสองหนองเพื่อนงามเกษตรสองวสองวสิบหก
หนองงามรับสิบหกห้าศูนย์นามวรวุฒิวสี่วสิบหก
ทราบหนองพลงามรับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามวรวุฒิวสี่วสิบหกเกษตรสองรับหนองพลงามสิบหกห้าหกสิบหนึ่งครับ อบตบ้านเป้าเกษตรสองวสองวสิบหก
อบตโซ่รับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามสมศักดิ์วสี่วสิบหก
ทราบอบตบ้านเป้ารับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามคุณสมศักดิ์วสี่วสิบหกเกษตรสองรับอบตบ้านเป้าสิบหกระดับสี่หกสิบหนึ่ง อบตบ้านเป้า อบตหนองข่าเกษตรสองวสองวสิบหก
อบตหนองขารับเกษตรสอง สิบหกห้า วสนามฉันสัญชัยวสี่วสิบหก ยี่สิบสี่นี้อยู่ที่รพภูเขียวเปลี่ยน
ทราบอบตหนองข่ารับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามคุณสัญชัยวสี่วสิบหกเกษตรสองรับอบตหนองข่าสิบหกห้า ช่วงนี้วสี่ที่ภูเขียวสองสามห้าแล้วแจ้งให้ทราบด้วยหนองข่าหกสิบหนึ่งครับ อบตนนทองเกษตรสองวสองวสิบหกนนทอง อบตนนทองเกษตรสองวสองวสิบหกวหกแม่วสองอบตบ้านหันเกษตรสองวสองวสิบหก
บ้านหันสิบหกห้าหันสองหนึ่งวสี่วสิบหกยี่สิบสี่นี้วสี่ที่บ้านตลาดเจ็ด
ทราบบ้านหันสิบหกห้าหันสองหนึ่งวสี่วสิบหกเกษตรสองรับบ้านหันสิบหกห้า หกสิบหนึ่งครับบ้านหันวสี่ราบเลื่อน เทศเป้าเกษตรสองวสองวสิบหกเทศเป้า
เทศบาลเป้าและเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามนัทวัฒน์วสี่วสิบหก
ทราบเทศเป้ารับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์นามณัฐวัฒน์วสี่วสิบหกเศษสองรับเทศเป้าสิบหกห้าหกสิบหนึ่งครับ อบตนนกอกเกษตรสองวสองวสิบหกนนกอก
นนกอกรับเกษตรสองสิบหกห้านนกอกสองหนึ่งวสี่วสิบหก
ทราบนนกอกรับเกษตรสองสิบหกห้านนกอกสองหนึ่งวสี่วสิบหกสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ ภูคิงจุดเกษตรภูคิงจุดบ้านเป้าเกษตรสองวสองวสิบหก ภูคิงจุดเกษตรภูคิงจุดบ้านเป้าเกษตรสองวสองวสิบหก
รับเกษตรสองสิบหกห้าศูนย์น้ำห้าเจ็ดสองวสี่วสิบหกเปลี่ยน
ทราบสิบหกห้าเกษตรสองรับภูคิงสิบหกระดับสี่เป็นห้าเจ็ดสองวสี่วสิบหก หกสิบหนึ่งครับ กู้ภัยภาคไกลเกษตรสองวสองวสิบหก กู้ภัยภาคไกลเกษตรสองวสองวสิบหกวหกไม่วสองกู้ภัยบ้านเป้าเกษตรสองวสองวสิบหก กู้ภัยบ้านเป้าเกษตรสองวสองวสิบหกวหกไม่วสองกู้ภัยมังกรเกษตรสองวสองวสิบหก
สิบหกห้าเปลี่ยนมังกรศูนย์สองต้อนรับอันที่หนึ่งกำลังยี่สิบห้าต่อสองผู้ป่วยฉุกเฉิน
ทราบกู้ภัยมังกรรับเกษตรสองสิบหกห้า มังกรศูนย์หนึ่งวสี่วสิบหก ช่วงนี้ระหว่างยี่สิบห้า รพสตหนองข่า วสี่ราบรื่นหกสิบหนึ่งครับ ลูกข่ายภายในวสามห้าวสิบหก ห้าศูนย์หนึ่งเกษตรสองวสองวสิบหก
สองสิบหกห้าวันหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ทราบห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ ห้าศูนย์สองเกษตรสองวสองวสิบหก
สิบหกห้าศูนย์หนึ่ง
ทราบสิบหกห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับห้าศูนย์สามเกษตรสองวสองวสิบหก ห้าศูนย์สามเกษตรสองวสองวสิบหก ห้าศูนย์สี่เกษตรสองวสองวสิบหก
หกห้าศูนย์หนึ่ง
สิบหกห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับห้าศูนย์ห้าเกษตรสองวสองวสิบหก
หกห้าออกทันตกรรมเรือคู่ตอนหันเป็น
ทราบสิบหกห้า ทันตกรรมเรือคู่ดอนหันสิบหกระดับสองถึงสามเปลี่ยน หกสิบหนึ่งครับ ห้าศูนย์หกเกษตรสองวสองวสิบหก
วสองศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเปลี่ยน
ทราบสิบหกห้าสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ ห้าศูนย์เจ็ดเกษตรสองวสองวสิบหก
สิบหกห้าวันหนึ่งศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
ทราบสิบหกห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ ห้าศูนย์แปดเกษตรสองวสองวสิบหก
สิบหกห้าศูนย์หนึ่งวสี่ อี เอ็ม เอส
ทราบสิบหกห้าศูนย์หนึ่ง อี เอ็ม เอส สิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ วันนี้อยู่ครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจัดให้สักสถานี หกศูนย์หนึ่งเกษตรสองวสองวสิบหก หกศูนย์หนึ่งเกษตรสองวสองวสิบหก หกศูนย์สองเกษตรสองวสองวสิบหก หกศูนย์สองเกษตรสองวสองวสิบหก หกศูนย์สามเกษตรสองวสองวสิบหก
หกห้าศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
ทราบสิบหกห้าศูนย์หนึ่งสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ ลูกข่ายรปภเกษตรสองวสองวสิบหกรปภ
เจ็ดศูนย์หนึ่งสิบหกห้าวสี่วสิบหกครับ
ทราบเจ็ดศูนย์หนึ่งสิบหกห้าสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ
รปภเจ็ดศูนย์สองรับเกษตรสองสิบหกห้า
ทราบรปภศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองสิบหกห้าสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ อีกหนึ่งสถานีเจ็ดศูนย์ไหนครับ เกษตรสองทดสอบสัญญาณวสิบหกครบทุกสถานีเครือข่ายสถานีใดต้องการร่วมวสิบหกวหกเข้ามาครับ
ใกล้หนึ่งศูนย์หนึ่งรับเกษตรสองสิบหกห้าเปลี่ยน
ทราบภาคใต้หนึ่งศูนย์หนึ่งสิบหกห้าสิบหกห้าเช่นกันภาคใต้หกสิบหนึ่งครับ มีอีกหรือไม่เครือข่ายที่ต้องการร่วมวสิบหกวหกเข้ามาครับ
ลูกข่ายเทศบาลเฝ้ารับเกษตรสองสิบหกห้า สุนาสุริยาวสี่วสิบหกเปลี่ยน
ทราบลูกข่ายเทศบาลบ้านเป้าสิบหกห้าสิบหกห้าเช่นกันคุณสุริยาวสี่วสิบหก หกสิบหนึ่งครับ
สิบหกห้าเดือนมังกรคันที่สอง
ทราบสิบหกห้ามังกรคันที่สองสิบหกห้าเช่นกันหกสิบหนึ่งครับ มีอีกหรือไม่ที่ต้องการร่วมวสิบหกวหกเข้ามา ถ้าไม่มีเกษตรสองวสิบสี่กรณีวสิบหกในนามศูนย์ปฏิบัติการงานแพทย์ฉุกเฉินอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิหกสิบหนึ่งเครือข่ายทุกสถานีที่ร่วมทดสอบวสิบหก เครือข่ายท่านใดวสิบห้าผู้ป่วยอุบัติเหตุผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถ <coughs> สามารถแจ้งเหตุได้ทางวิทยุคลื่นนี้หรือทางวสิบสามที่หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้าเครือข่ายเกษตรสองวหกก็ได้ตามปกติ เกษตรสองศูนย์เก้าสี่สี่ เรียบร้อยครับผมเช็ควาสิบหกวันนี้